โอเค สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับสำหรับวันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับบอยพาเที่ยวครับ วันนี้บอยพาเที่ยวที่น้ำตกครับผม ชื่อว่าน้ำตกเขาครามนั่นเองนะครับผมที่จังหวัดพัทลุงเหมือนเดิมครับ ช่วงนี้จะต้องเที่ยวอยู่ที่จังหวัดพัทลุงครับใครที่อยู่ใกล้ๆบริเวณนี้ หรือจังหวัดใกล้เคียงก็มาเที่ยวกันได้นะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามชมภายในน้ำตกกันนะครับ ว่าจะสวยสดงดงามแค่ไหนนะครับ ไปเลยครับ เหมือนเดิมครับสำหรับไกด์นำเที่ยวของเราก็ น้องสาวเบาใต้และน้องจันวานนั่นเองนะครับผม ไป โอ้ยเห็นแล้วครับเห็นแล้วครับเพื่อนๆครับเห็นแล้ว เห็นน้ำตกแล้ว โอเคถึงแล้วครับเพื่อนๆครับ อ่าฮะ เอ๊ะมี อุโมงค์ลอดเป็นต้นไม้อุโมงค์ลอดโอ้ย นี่ฮะ น้ำตก น้ำไม่เยอะสักเท่าไหร่แต่ก็ พอจะให้ผ่อนคลายได้นะฮะเดี๋ยวเรา รับชมบรรยากาศไปเรื่อยๆเลยครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับปลาเยอะมากๆเลยครับ โอ้โห เดินขึ้นไปข้างบนกันนะครับเพื่อนๆเราใต้อยากไปชมบรรยากาศด้านบน นะฮะเพื่อนๆครับบรรยากาศของน้ำตก โอ้ยน้ำเย็นมากๆเลยเพื่อนๆ เพื่อนเห็นน้ำไหม ดูสองคนแม่ลูก แม่โพสท่าให้ลูกชายถ่ายรูปให้แม่ สุดเลยครับ ตกที่นี่สวยมากๆครับ ที่สำคัญมีปลาตัวใหญ่เยอะแยะไปหมดเลย นะครับเพื่อนๆใครที่ ได้รับชมอยู่นะฮะแนะนำให้มาเที่ยวกันนะฮะที่น้ำตกเขาครามจังหวัดพัทลุงนั่นเองครับ บรรยากาศดีมากๆครับ ว้าว สวยมากๆเลยครับเป็นม่านลงมาเลยครับ สุดไปเลยครับเพื่อนๆไปกันต่อครับเพื่อนๆครับไปกันต่อ ไปกัน ต่อครับ ไปทางไหนต่อ ใกล้แล้วครับเพื่อนๆ ใกล้แล้ว ใกล้จะถึงที่ นี่น้ำตกที่สวยมากๆ นี่ฮะ สวยมากๆ ครับ โอ้ มากเลยครับ ยืน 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 ยืน